โอเค นักเรียนวันนี้เราจะมาต่อกันที่หัวข้อที่ เก้าจุดหกจุดสอง นะคะ คือการหักเหของคลื่นภาษาอังกฤษ ใช้คำว่า refraction of wave นะคะ ซึ่งเป็นคุณสมบัติข้อที่สองของคลื่น เขาบอกว่าเมื่อคลื่นเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางต่างชนิดกัน จะทำให้ความเร็วของคลื่นเปลี่ยน ความเร็วของคลื่น ความเร็วของคลื่น ความยาวคลื่นเปลี่ยน แต่สิ่งที่คงที่คือ F F คงที่ เขาบอกว่า F คงที่ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เด็กๆจะต้องรู้คือ เมื่อความเร็วเปลี่ยน มันจะทำให้ทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นนั้นเปลี่ยนนะคะ แสดงว่าหัวใจหลักๆของการหักเหของคลื่นนั่นก็คือ ความเร็ว ความเร็ว เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ความเร็วเปลี่ยน มันจะทำให้ทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นเปลี่ยน และส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นเมื่อมันเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางต่างชนิดกัน อันนี้คือการหักเห เด็กๆจำไว้ด้วยว่า ข้อนี้สมการเรา V เท่ากับ lambda F V เปลี่ยน lambda เปลี่ยน แต่ F คงที่คงที่นะคะ คงที่ เช่น สมมติว่า V ของเราเป็น สิบ แลมด้าเป็น สอง F ก็ต้องเป็น ห้า หรือถ้า F V เป็น ห้า แลมด้าเป็น หนึ่ง F ก็ต้องเป็น ห้า มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมว่า V ของเราก็จะเปลี่ยน แลมด้าก็จะเปลี่ยน แต่ F ของเราจะคงที่และคงให้สมการยังเป็นจริงอยู่ ก็คือยังเท่ากันได้อยู่ เช่น สิบ เท่ากับ สอง คูณ ห้า หรือ ห้า เท่ากับ หนึ่ง คูณ ห้า อันนี้คือในเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไร ในเรื่องของการหักเหนะคะ ทีนี้นักเรียนคะในการหักเหนั้นคำว่าเปลี่ยนตัวกลางคำว่าเมื่อคลื่นเคลื่อนที่เปลี่ยนตัวกลางอ๋อไม่ใช่เปลี่ยนตัวกลาง เมื่อคลื่นเคลื่อนที่ต่างชนิดกัน ผ่านตัวกลางต่างชนิดกัน นักเรียนคะถ้าเป็นน้ำถ้าเป็นน้ำถ้าบริเวณที่หนึ่งที่คุณครูเขียนนี่เป็นน้ำบริเวณที่สองก็เป็นน้ำแต่ถ้าบริเวณนี้น้ำมีอุณหภูมิเท่ากับ ยี่สิบ องศาเซลเซียส บริเวณที่สองน้ำมีอุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส แบบนี้เราก็ถือว่าเป็นคนละตัวกลาง หรือถ้านี่คือตัวกลางที่หนึ่ง นี่คือตัวกลางที่สอง อันนี้ถ้าเป็นน้ำตื้น อันนี้เป็นน้ำลึก มันก็ถือว่าเป็นคนละตัวกลาง และทิศทาง และคำว่าทิศทางของคลื่นเปลี่ยน ทิศทางของคลื่นเปลี่ยนจำไว้ ทิศทางของคลื่นเปลี่ยนนั้น จะเปลี่ยนเฉพาะบริเวณรอยต่อของตัวกลาง เช่น มีคลื่นเส้นตรงอันหนึ่ง ส่วนเป็นลูกศรนี่เคลื่อนที่มา สีแดงตรงนี้เป็นรอยต่อ รอยต่อของตัวกลาง ถ้ามันเป็นรอยต่อของตัวกลาง เส้นตรงนี้แม้มันจะดูเอียงลงมาแบบนี้ก็ตาม มันก็จะถือว่าเป็นยังเป็นเส้นตรงอยู่ เดี๋ยวคุณครูเพิ่มสไลด์ดีกว่านี่นะคะ สมมตินี่คือรอยต่อของตัวกลาง นี่คือรอยต่อของตัวกลาง มีคลื่นสีแดงเคลื่อนที่มา อืม ตกกระทบ แน่นอนมันเป็นคลื่น มันเป็นคลื่นตกกระทบค่ะ ทีนี้อันนี้เส้นปกติของเรา รอยต่อของตัวกลาง อันนี้เป็นตัวกลางที่หนึ่ง อันนี้เป็นตัวกลางที่สอง ตัวกลางที่หนึ่งกับตัวกลางที่สองเป็นอะไรก็ได้ อันนี้ลูกศรสีแดงนี้เป็นคลื่น ตกกระทบนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าทิศทางของมันไม่เปลี่ยน เป็นเส้นตรงมาแบบนี้ แบบนี้ นี่เราเรียกว่าทิศทางไม่เปลี่ยน แต่พอมันมาเจอรอยต่อของตัวกลาง มันจะทำให้ความเร็วของคลื่นเปลี่ยน V V เท่าไหร่ไม่รู้แต่ให้เป็น V หนึ่ง อืม พอมันมาเจอรอยต่อของตัวกลาง มันจะทำให้ความเร็วของคลื่นเปลี่ยน เมื่อความเร็วของคลื่นเปลี่ยน ทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นจะเปลี่ยนไปด้วย เด็กๆสังเกตดูว่าทิศทางของมันเปลี่ยนเฉพาะบริเวณนี้ค่ะ เปลี่ยนเฉพาะบริเวณนี้รอยต่อ พอมันเคลื่อนที่มาในตัวกลางที่สอง มันก็เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงเหมือนเดิม ไปยังไงก็ไปอย่างนั้น โอเคไหมคะ ดังนั้นความเร็วเปลี่ยน อันนี้ก็จะให้เป็น วี สอง เพราะ V ไม่เท่ากัน ความเร็วเปลี่ยนแต่การที่ทิศทางของคลื่นมันจะเบนออกจากเส้นปกติมากหรือน้อย มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ แต่ว่าเด็กๆควรจะรู้ว่าเมื่อ V เปลี่ยน แลมด้าก็เปลี่ยน อยู่ในตัวกลางที่หนึ่งเราให้เป็นแลมด้าหนึ่ง อยู่ในตัวกลางที่สองเราให้เป็นแลมด้าสอง แต่สิ่งที่คงที่คือ F สิ่งที่คงที่คือ F ก็เขียน F เฉยๆ ทีนี้เวลาวัดมุม จะเด็กจะเห็นว่ามันมีมุมเกิดขึ้น เวลาวัดมุมให้วัดเข้าหาเส้นปกติ อย่าวัดออกมาหารอยต่อแบบนี้ไม่เอา เวลาวัดจะต้องวัดเข้าไปหาเส้นปกติ อันนี้ก็จะเป็น มันอยู่ในตัวกลางที่หนึ่งให้เป็นเซตาหนึ่ง อันนี้มันอยู่ในตัวกลางที่สองให้เป็นเซตาสอง เซตาสองไม่จำเป็นว่าจะต้องมากกว่าเซตาหนึ่ง มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ เซตาสองอาจจะมากกว่าหรือเท่ากับเซตาหนึ่งก็ได้ ดังนั้นเด็กๆจะสังเกตว่าอะไรก็ตามปริมาณที่เกิดขึ้นในตัวกลางที่หนึ่ง ในตัวกลางที่หนึ่งครูจะห้อยหนึ่งให้หมด เกิดขึ้นในตัวกลางที่สองครูก็จะห้อยสองให้หมด โดยเราในในเรื่องการหักเหนั้นเราจะเติมเต็มสมการ v เท่ากับ lambda f ด้วยการหา v มาเพิ่ม หา lambda มาเพิ่มจากสมการต่อไปนี้ค่ะ ซึ่งสมการที่เราจะใช้คำนวณในเรื่องของการหักเห เราใช้สมการที่มีชื่อว่ากฎของสเนล กฎของสเนลจะได้ว่า ไซน์เซตาหนึ่งส่วนไซน์เซตาสองเท่ากับ v หนึ่งส่วน v สองเท่ากับ แลมด้าหนึ่งส่วนแลมด้าสองเด็กๆจะเห็นว่าปริมาณที่อยู่ในตัวกลางที่หนึ่งจะอยู่ข้างบน ส่วนด้วยปริมาณที่อยู่ในตัวกลางที่สองจะอยู่ข้างล่าง เซตาหนึ่งคือ เซตาหนึ่งคือ เซตาหนึ่งคือมุมตกกระทบมีหน่วยเป็นองศา เซตาสองคือมุมหักเหมีหน่วยเป็นองศา v หนึ่งคลื่นในตัวกลางที่หนึ่งมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที v สองเอาโทษทีโทษที v หนึ่งคือความเร็วคลื่นในตัวกลางที่หนึ่งมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที v สองคือความเร็วคลื่นในตัวกลางที่สองมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที แลมด้าหนึ่งความยาวคลื่นในตัวกลางที่หนึ่งมีหน่วยเป็นเมตร แลมด้าสองคือความเร็วคลื่นในตัวกลางที่สองมีหน่วยเป็นเมตรนะคะ อันนี้คือกฎของสเนล ถ้าห้องไหนที่ยังไม่ได้เขียนให้เขียนสมการนี้ด้วยครูเอา ทีนี้อย่างที่ครูบอก <coughs> น้ำตื้นกับน้ำลึก เราถือว่าเป็นคนละตัวกลาง และเมื่อเป็นคนละตัวกลาง ค่าเซตาแลมด้าและ v มันก็จะเปลี่ยนไป เราจะมีเทคนิคในการจำว่า น้ำตื้น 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 เซตาแลมด้า v จะมีค่าน้อย ส่วนน้ำลึก เซตาแลมด้าและ v จะมีค่ามาก เด็กๆสังเกตดูภาพด้านขวามือ ภาพด้านขวามือคือหน้าคลื่น เส้นตรงที่ครูเขียนนี้คือหน้าคลื่น กลับไปดูนิยามของคำว่าหน้าคลื่น หน้าคลื่นเป็นอะไรก็ได้ที่มีเฟสตรงกัน ถ้าครูให้หน้าคลื่นนี้เป็น ถ้าหน้าคลื่นเป็นสันคลื่น สีแดงทึบจะเป็นสันคลื่น สีปะไอเส้นปะก็จะเป็นท้องคลื่น เพราะระหว่างหน้าคลื่นกับหน้าคลื่นที่อยู่ติดกันมันคือท้องคลื่น เอ้า ครู ครูทำไมมั่วจังวันนี้ ถ้าครูให้สันคลื่นเป็นหน้า ให้หน้าคลื่นเป็นสันคลื่น เส้นทึบทุกเส้นก็จะเป็นสันคลื่น ดังนั้นเส้นปะมันอยู่ตรงกลาง ระหว่างสันคลื่นมันก็คือท้องคลื่น เด็กๆจะเห็นความแตกต่างของอย่างหนึ่ง ถ้าบอกหน้าคลื่นมาปริมาณหนึ่งที่เด็กๆจะต้องนึกออกคือแลมด้า แลมด้าคือระยะทางที่วัดจากหน้าคลื่นถึงหน้าคลื่นที่อยู่ติดกัน นี่คือแลมด้า เด็กๆจะเห็นว่าแลมด้าไม่เท่ากัน เห็นไหม ฝั่งนี้ความกว้างของฝั่งนี้ อันนี้ก็แลมด้า แต่มันไม่เท่ากัน สังเกตบริเวณสีขาวตรงนี้ แลมด้าจะกว้างเท่ากัน สีน้ำเงินฝั่งนี้แลมด้าจะกว้างไม่ไม่เท่ากันกับฝั่งสีขาว ซึ่งฝั่งสีขาวนี้แลมด้าจะกว้างกว่าหรือแลมด้ามากกว่าแลมด้าฝั่งสีน้ำเงิน ดังนั้นถ้าบอกว่าบริเวณสองบริเวณนี้เป็น เป็นน้ำที่มีคุณสมบัติที่ต่างกัน คืออันนึงอาจจะเป็นน้ำตื้น อันนึงอาจจะเป็นน้ำลึก เราสามารถตอบได้เลยว่าฝั่งนี้เป็นน้ำตื้น ฝั่งนี้เป็นน้ำลึก เพราะเซต เพราะแลมด้ามันมีค่าน้อยกว่าฝั่งนี้ โอเคไหม อันนึงเป็นน้ำตื้น อันนำ อันนึงเป็นน้ำลึก ดูจากแลมด้า เพราะหน้าคลื่นบอกแลมด้าได้ ต่อมาสิ่งหนึ่งที่เด็กๆจะต้องรู้คือมุมวิกฤต มุมวิกฤตหรือเซตาซี มุมวิกฤตหรือเซตาซี ตามนิยาม มุมวิกฤตบอกว่ามุมวิกฤตคือมุมตกกระทบที่ทำให้มุมหักเหเซตาสองมีค่าเท่ากับ เก้าสิบ องศา นั่นหมายความว่าเซตาซี เซตาซี มันคือเซตาหนึ่ง เพราะมุมตกกระทบคือเซตาหนึ่ง ที่ทำให้ ที่ทำให้เซตาสองเท่ากับ เก้าสิบ องศา แล้วเราจะเรียน อันนี้เอาเก็บไว้ก่อน แล้วเราจะเรียนมุมวิกฤตไปทำไม เราจะเรียนมุมวิกฤตไปเพื่อไปศึกษาเรื่องการสะท้อนกลับหมด การสะท้อนกลับหมดนั่นหมายความว่ามันมีตัวกลางคนละตัวกลาง แต่คลื่นที่เคลื่อนที่มา มันจะไม่เกิดการหักเหเลย มันจะสะท้อนกลับไปในตัวกลางที่หนึ่งทั้งหมด แต่การสะท้อนกลับหมดนั้นมีเงื่อนไขอยู่ว่าการสะท้อนกลับหมดนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อมุมตกกระทบมากกว่ามุมวิกฤตนั่นก็คือเซตาหนึ่งมากกว่าเซตาสี่ เอา เซตาหนึ่งบอกมากกว่าเซตาสี่จะเกิดการสะท้อนกลับหมด แต่ก่อนหน้านี้บอกว่าเซตาหนึ่งเท่ากับเซตาสี่มันจะใช้ได้เมื่อไหร่ แล้วทำไมบอกว่าเซตาหนึ่งมากกว่าเซตาสี่ เด็กๆคะยกกฎของสเนลมา กฎของสเนลบอกไซน์เซตาหนึ่งส่วนไซน์เซตาสี่เท่ากับ วี หนึ่ง ส่วน วี สอง ให้ใช้ทีละคู่ ถ้าโจทย์บอกเซเอาเซตาหนึ่งส่วนเซตาสองเซตาหนึ่งส่วนเซตาสองนะคะ อันนี้เซตาหนึ่งส่วนเซตาสองเท่ากับ วี หนึ่ง ส่วน วี สอง ถ้ามันบอกแลมด้ามา เด็กๆก็จับคู่กับแลมด้า คุณครูขออนุญาตยกมาหมดก่อน สมมุติว่าโจทย์บอกเซตากับแลมด้ามา แล้วก็ใช้คู่เซตากับแลมด้านะคะ เช่นถ้าโจทย์บอกมาว่า โจทย์บอกมาว่า ถ้าเซตาหนึ่งเท่ากับสามสิบองศา จะเกิดการสะท้อนกลับหมดหรือไม่ ทีนี้การที่โจทย์ถามว่าเซตาหนึ่งเท่า ถ้าเซตาหนึ่งเท่ากับสามสิบองศา โจทย์ถามว่าจะเกิดการสะท้อนกลับหมดหรือไม่ เด็กๆคะ เด็กๆจะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำ ไม่ใช่ไปจับ ไม่ไม่ใช่ไปจับเซตาหนึ่งเท่ากับเซตาสี่ บอกแล้วไปบอกเขาว่าเซตาสี่เท่ากับสามสิบองศา แล้วบอกว่าเซตาหนึ่งเท่ากับเซตาสี่ แบบนี้ไม่ได้ ถ้าโจทย์บอกเซตาหนึ่งมาว่าสามสิบองศา แล้วถามว่าเกิดการสะท้อนกลับหมดหรือไม่ สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำคือเด็กๆจะต้องไปหาว่าเซตาซีมันเท่ากับเท่าไหร่ มันถึงจะเปรียบเทียบกันได้ ดังนั้น ดังนั้นหน้าที่ของเราคือหยิบกฎของสเนลมา จากไซน์เซตาหนึ่งส่วนไซน์เซตาสองเท่ากับแลมด้าหนึ่งส่วนแลมด้าสองเด็กๆคะ ดังพอมาถึงตรงนี้แล้วเราจะหาเซตา c เราจะเอาเงื่อนไขนี้ลงมาค่ะ เขาบอกว่า เซตาหนึ่งจะเท่ากับเซตาสี่แต่ถ้าเซตาหนึ่งเป็นเซตาสี่แล้ว เซตาสองของเราจะเท่ากับ เก้าสิบ องศา ดังนั้นไซน์ของ เก้าสิบ องศาของเราจึงเท่ากับเท่าไหร่ไซน์เก้าสิบ องศาเท่ากับหนึ่ง เท่ากับหนึ่งส่วนแลมดาดังนั้นถ้าโจทย์ถามให้เซตาหนึ่งมา หน้าที่ของเราคือไปหาเซตา c จากสมการนี้ค่ะไซน์เซตา c หนึ่งหารอะไรก็ได้นั่นแหละ เท่ากับแลมดาหนึ่งส่วนแลมดาสองเท่ากับ v หนึ่งส่วนส่วน v สองก็ได้ แล้วเด็กๆก็หาเซตา c ออกมาว่าเซตา c เท่ากับเท่าไหร่ เช่นเซตา c เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด องศา นั่นเราก็เอามาเปรียบเทียบกันว่าเซตาหนึ่งกับเซตาสี่มากกว่ากันหรือไม่ เมื่อเซตาหนึ่งของเราเท่ากับ สามสิบ มันมากกว่า ยี่สิบเจ็ด องศา แสดงว่ามันเกิดการสะท้อนกลับหมด นี่คือการวิเคราะห์มุมวิกฤตและการสะท้อนกลับหมดค่ะ จำไว้นะคะ ทีนี้มาดูแบบเดี๋ยวต่อไปเราจะทำแบบฝึกหัด และมีเงื่อนไขหนึ่งที่เด็กๆจะต้องรู้จำไว้ ถ้าน้ำตื้นกับน้ำลึกคลื่นจะเกิดการสะท้อนกลับหมดเมื่อมันเคลื่อนที่จาก V น้อยไป V มากหรือจากน้ำตื้นไปน้ำลึกนั่นเองถึงจะเกิดการสะท้อนกลับหมดได้ โอเค ไปดูแบบฝึกหัดกันค่ะ